รีวิวเครื่องเล่น ซี ดี นะฮะ วิทยุแล้วก็ Line in นะฮะ ตัวนี้ ยี่ห้อ Toshiba โมเดล TY-CR ยี่สิบสอง นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีช่อง Line in และช่องหูฟังนะฮะ ตัวนี้แจ้งตำหนิคือไม่มีช่องปิดรางถ่านด้านหลังนะฮะ เครื่องใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไฟบ้านเรานะฮะ มีสายไฟแถมให้นะครับ สินค้าพร้อมใช้เลย ลูกค้าได้ไปเสียบไฟใช้ได้เลยนะฮะ นี่ปุ่ม power นะฮะ เดี๋ยวสอบระบบ Line in นะ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ผมต่อจากเครื่องนี้นะฮะ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์เพื่อเข้ามาฟังเครื่องนี้ได้นะ อันนี้ Line in นะฮะ อันนี้ผมถอดแล้วนะฮะ ต่อไปฟังก์ชัน เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ถึงขึ้น หนึ่งร้อยแปด บ้านเรานะครับ
และรัก
ขอแก้ไขนิดนึงนะ หนึ่งร้อยแปด นี่ เอ เอ็ม นะฮะ เอฟ เอ็ม ถึงขึ้น เก้าสิบ นะฮะ ตัวนี้ขึ้นสั้นนะครับ ขึ้น เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะฮะ
เยียวยา
นี่ฮะ tuner คือตัวนี้นะครับ ปุ่ม next เนี่ยนะครับ
น้ำใจหาใครไม่เกินแก้วตา
อันนี้ volume นะครับ อันนี้เป็น พี ห้า พี หก นี่เมมไว้นะฮะ นะฮะ ถึงขึ้น เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ไปทดสอบระบบ ซี ดี นะฮะ ซี ดี รองรับ เอ็ม พี สาม เฮ้ย ไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม นะ เป็น ซี ดี Audio Disc นะครับ ไม่รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ ซี ดี อ่านเร็วนะฮะ รองรับ Audio Disc นะฮะ อ่านเร็วนะฮะตัวนี้ ซี ดี เนี่ยจะดังฝั่งนี้มากกว่า ส่วนวิทยุดังปกติเป็นระบบสเตอริโอนะฮะ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ